ไวรัสมาหา ป้องกันให้ดีนะ นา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 ไม่ให้เกิดปัญหา เจ็บป่วยต้องรักษา ตัวของเรา ตัวตัวของเราต้องดูแลให้ดี ดูแลให้ดี อาบน้ำทันที อาบน้ำทันที อาบให้สะอาดสดชื่น ไวรัสไม่มี ไวรัสมาหา ป้องกันให้ดีนะ นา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 ไม่ให้เกิดปัญหา เจ็บป่วยต้องรักษา ของใช้ของเรา ของใช้ของเรา ต้องดูแลให้ดี ดูแลให้ดี แยกกันใช้สิ แยกกันใช้สิ ช้อนส้อมแก้วจานแยกกันใช้แล้วดี ไวรัสมาหา ป้องกันให้ดีนะ นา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 ไม่ให้เกิดปัญหา เจ็บป่วยต้องรักษา บ้านของเรา บ้านบ้านของเรา อยู่ด้วยกันดีๆ อยู่ด้วยกันดีๆ เล่นของที่มี เล่นของที่มี สนุกสร้างสรรค์กันได้ในบ้านของเรา ไวรัสมาหา ป้องกันให้ดีนะ นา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 ไม่ให้เกิดปัญหา เจ็บป่วยต้องรักษา ต้องรักษา ต้องรักษา สวัสดีค่ะเด็กๆ ได้เวลามาสนุกกับพี่เอม และ เสียงดนตรีมาร้องเพลงด้วยกันค่ะ มาหา สระ อูอยู่ไหน นะ อยู่ไหน นะ เด็กๆมาดู ดูดู ดูดู สระ อู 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 หมู หมา หมู ฮอมออู หมู ฮอมอ อู หมู หมู ลา อูด
อูด
อ อู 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 ถอ อูด อูด นกฮูก อีกา
นกฮูก
ฮอ อู ฮู ฮู กอ ฮู นกฮูก ปลา ปู
ปู
ปอ อู ปู ปอ อู ปู ปู สระ อู มีอยู่รอบตัว ลองดูดูดู ลองดูดูดู นะคนดี
ว้าว ว้าวว่องไวชอบมาก ว้าว
ดีจังเลยนะครับ ที่วันนี้เราได้มาทะเลด้วยกัน
จริงค่ะพี่ๆ ที่ทะเลมีแต่อะไรดีๆ
มีอะไรบ้างครับน้องรัก
ทะเลมีคลื่น มีพื้นทราย มีน้ำใส มีอากาศเย็นสบาย สบายสบาย
มีเพื่อนสัตว์ทะเลมากมาย
มีอะไรบ้างนะ
มีปลาใหญ่ มีปลาน้อย
มีกุ้ง มีหอย หมึกปูก็มี
ว้าว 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 ว้าว
ทะเลมีชีวิต
ทะเลมีแต่อะไรดีๆจริงๆด้วยเนาะ
ใช่ค่ะ ดีจนอยากจะนั่งกินข้าวตรงนี้เลย เรานั่งตรงนี้กันดีไหมคะพี่
ดีครับ นั่งกินตรงนี้แหละ เย็นสบายดี
ปูไหมครับ
ๆ ไม่เอาอะค่ะ คุณปูน่ารักจะตาย หนูกินไม่ลงหรอกค่ะ
ไม่ใช่อย่างนั้นครับ พี่แค่จะถามว่าจะปูผ้ารองไหม พี่เอาผ้ามาด้วย
โธ่แล้วเพื่อนรักก็ไม่พูดให้ครบ เราตกใจหมดเลย
ปูก็ได้นะคะพี่ว่องไว ก้นจะได้ไม่เปื้อน
ครับครับ เดี๋ยวพี่ปูให้นะ
พี่ว่องไวปูค่ะ
พี่ก็กำลังปูให้อยู่นี่ไงครับ ทำไมต้องสั่งกันด้วยล่ะครับ
หนูไม่ได้สั่งนะคะ หนูแค่จะบอกว่าตรงนั้นมี
มีอะไรนะครับ
มีปูใหญ่ มีปูน้อยเดินอยู่ต้อยต้อย ตรงหน้าพี่
วาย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 
อย่าปูตรงนี้
<laughs> พี่ไม่ทันได้มองเลย ขอโทษนะครับคุณปู
มา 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 มาวาดรูป วาดสร้างสรรค์ วาดด้วยกัน วาดทุกวัน ปากกาวิเศษ จงมา วาดสระอู อู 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 วาด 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 กลายเป็น หนู ฝูงหนู วิ่งกรู ออกจากรู
เขื่อนรัชประภา ตำบลเขาพัง อำเภอบ้านตาขุน จังหวัดสุราษฎร์ธานี
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ยานขบวนการ Fun น้ำนมครับ เท่ไหมครับเพื่อนๆ ยานลำนี้สามารถพาเราไปได้ทุกที่เลยนะครับ สนุกมากๆเลย แต่ว่าแหลมคมกำลังมีปัญหาครับเพื่อนๆ ศูนย์บัญชาการเคลื่อนที่เกิดเชื้อเพลิงหมดขึ้นมาทำให้ไม่สามารถเดินทางไปสถานีต่อไปได้ครับ แถมเชื้อเพลิงเนี้ยยังเป็นเชื้อเพลิงพิเศษที่ต้องทำภารกิจให้ผ่านถึงจะได้มา ถ้าเราช่วยกันเชื้อเพลิงก็จะมีมากพอที่จะทำให้เราเดินทางต่อได้ เพื่อนๆช่วยแหลมคมทำภารกิจนี้ได้ไหมครับ
ได้เลย
เยี่ยม ภารกิจของเราวันนี้จะมีอะไรบ้างไปดูกันเลย ภารกิจที่หนึ่ง จับคู่ผ่านเลเซอร์ จับคู่ภาพห้าคู่ จับแล้วคิดว่าภาพทั้งห้าเชื่อมโยงกับตัวอักษรอะไร คิดออกเลเซอร์จะหายไปทันที ภารกิจที่สอง อ่านคำใบ้หาคำตอบ ช่วยกันอ่านคำใบ้ ตอบให้ได้ และคิดเชื่อมโยงว่าคำตอบใช้ตัวอักษรอะไร และภารกิจสุดท้ายไขคำปริศนาเอาตัวอักษรที่ได้มาผสมกับสระที่เจอผสมถูกต้องภารกิจนี้ก็จะสำเร็จเดินทางต่อได้ เพื่อนๆพร้อมไหมครับถ้าพร้อมแล้วไปทำภารกิจแรกกันเลยครับ เพื่อนๆช่วยแหลมคมจับคู่แผ่นป้ายด้วยนะครับ เยี่ยมมาก ตอนนี้เราก็ได้ภาพมาทั้งหมดห้าคู่ อัศวิน อุโมงค์ อ่างน้ำ อวน อ้อย เยี่ยมไปเลยครับเพื่อนๆ เพื่อนๆคิดว่าเราเลือกตัวอักษรอะไรดีครับ
ออ่าง
เก่งมากๆเลยครับเพื่อนๆ ภารกิจนี้แหลมคมจะโหม่งกล่องปริศนาที่ซ่อนคำใบ้เอาไว้ เพื่อนๆต้องช่วยแหลมคมอ่านคำใบ้ด้วยนะครับ ฉันเป็นพยัญชนะ ตามหลังตอประตัก อยู่หน้าทอมนโท ฉันคือตัวอะไร เราได้คำใบ้มาครบแล้ว ลองอ่านไปพร้อมๆกันอีกทีครับ
ฉันเป็นพยัญชนะ ตามหลังตอปะตัก อยู่หน้าทอมณโฑ ฉันคือตัวอะไร
เพื่อนๆคิดว่าคำใบ้นี้คืออะไรครับ
ฐาน
งั้นเราเลือกตัวอักษรตัวไหนดีครับเพื่อนๆ
ถอฐาน
เยี่ยมไปเลยครับเพื่อนๆ ต่อไปจะเป็นภารกิจสุดท้าย ตอนนี้ถังเชื้อเพลิงของเราใกล้จะเต็มแล้ว พร้อมสู้ต่อไหมครับเพื่อนๆ
สู้
ไปลุยกันเลย ภารกิจนี้เพื่อนๆต้องช่วยแหลมคมวางตัวอักษรในช่องว่างกับสระอูให้มีความหมาย ตัวอักษรที่เราเก็บไว้มีตัวอะไรบ้างครับ
ออ่าง
ขอบคุณครับ แล้วก็มีตัวอะไรอีกบ้าง
ถอฐาน
ขอบคุณครับ ทีนี้เราก็มาสะกดคำด้วยกันเลย แหลมคมว่าคำนี้น่าจะไม่มีความหมายนะครับ เราลองสลับดูอีกทีครับ เย้ เราลองสะกดคำนี้พร้อมๆกันนะครับ
อ อู หอ อูด
เพื่อนๆเคยเห็นอูฐไหมครับ อูฐมีหนอกบนหลังเหมือนภูเขา เรามักเห็นอูฐตามทะเลทราย อูฐเป็นสัตว์ที่มีความอดทนสูงมาก อูฐสามารถอดอาหารหรือน้ำได้ถึงสองสัปดาห์ สุดยอดไปเลยใช่ไหมครับ ที่อูฐทำได้ก็เพราะหนอกของเขานี่แหละครับ คอยเก็บไขมันไว้ และดึงออกมาใช้เมื่อไม่มีอาหารกิน ถ้าขนเม่นเก็บไขมันได้เหมือนหนอกอูฐ เม่นก็คงไม่ต้องกลัวอดตาย <laughs> แต่ทุกชีวิตต่างก็มีเอกลักษณ์ของตัวเอง ให้เม่นมีหนอกก็คงจะแปลกน่าดู ภูมิใจในตัวเองกันนะครับเพื่อนๆ เย้ ภารกิจสำเร็จ ขอบคุณเพื่อนๆมากนะครับ ที่ช่วยแหลมคมให้ผ่านภารกิจครั้งนี้ไปได้ เชื้อเพลิงพร้อม เพื่อนๆล่ะครับ พร้อมที่จะเดินทางไปกับแหลมคมหรือยังครับ
พร้อมแล้ว
กดปุ่มสตาร์ทแล้วออกเดินทางไปสถานที่ต่อไปได้เลยครับ
สวัสดีครับ ครูหนุ่มมาแล้ว มาพร้อมด้วยกีตาร์กับเพื่อนๆในวันนี้
นุ่มนิ่มก็มา
ลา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 
แหลมคมก็มา
ลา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 
ว่องไว
ก็มา มาร้องเพลงด้วยกัน คนเก่งในวันนี้คือ
ดารินค่ะ
ดาริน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 
ดารินดาริน
คนที่สอง
มามิกังค่ะ
มีกัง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  คนที่สาม
เก้าค่ะ
เก้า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  แล้วคนสุดท้าย
เพลินใจค่ะ
เพลินใจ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 
ใจ
เรามาร้องเพล
เรามาสนุกด้วยกัน สระในวันนี้คือ
สระอู แล้วสระอูมากับคำว่า
หนูค่ะ หนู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  ดูค่ะ
ดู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 
หมูค่ะ
หมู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 
อยู่ค่ะ ยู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 
ยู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 
แล้วเด็กๆทางบ้านล่ะครับ มีคำว่าอะไร
แล้วมาร้องเพลงด้วยกันไหม
บาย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 
บายบายครับ